สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Eve and Gold ช่องที่จะมีแต่ความสุขสนุกสนานให้กับชาว trader ทุกท่าน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เชอด้วยนะคะ คลิปนี้เชอจะมาแนะนำเครื่องมือที่บอกจุดเข้าออกยอดฮิตในปี สองพันยี่สิบห้า นั่นก็คือ Trend Tunnel Strategy หรือว่า TTS นั่นเองค่ะ เครื่องมือที่จะต้องถูกใจสาย Run Trend อย่างแน่นอน ใช้เก็บกำไรในระยะยาวมากกว่า หนึ่งพัน จุด ใช้ในตลาดที่เป็น Strong Trend ได้ดีเลยทีเดียวค่ะ อีกทั้งเขายังมีแพ็กเกจสุดคุ้มเอาใจนักเทรดที่ใช้ดีแล้วบอกต่อด้วยนะคะ รายเดือนเพียงเดือนละ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า เหรียญ แต่จะคุ้มกว่าไหม ถ้าเป็นรายปีเพียงปีละ เก้าร้อยเก้าสิบ เหรียญ ซึ่งเชอลองคำนวณมาแล้วนะคะ จะถูกลงไปอีก แปดร้อยเจ็ดสิบ เหรียญเลยนะคะ เรามาดูเงื่อนไขการใช้งานของเจ้าเครื่องมือ TTS กันเลยนะคะว่าเขาใช้งานกันยังไง ในส่วนของ Up Trend หนึ่ง กราฟอยู่เหนือเส้น Tunnel Line สอง กราฟเป็นสีฟ้า สาม รอกราฟย่อมาใกล้เส้น Tunnel แล้วขึ้นสัญญาณ Long C Long แล้วก็พิจารณาเข้าออเดอร์ได้เลยค่ะ ในส่วนเงื่อนไขของ Downtrend มีดังนี้ค่ะ หนึ่ง กราฟอยู่ใต้เส้น Tunnel Line สอง กราฟเป็นสีแดง สาม รอกราฟเด้งมาใกล้เส้น Tunnel Line แล้วขึ้นสัญญาณ Short C Short เราก็สามารถพิจารณาเข้าออเดอร์ได้เลยค่ะ อ่ะ เราลองมา Back Test การเข้าออเดอร์โดยใช้เจ้าเครื่องมือ TTS กันเลยนะคะ โอเค ฉันจะมาบอกว่าเจ้า TTS หรือว่า Trend Tunnel Strategy เนี่ย เขาใช้งานกันยังไง แบบไหนยังไงบ้าง Work ไหม มาดูกันค่ะ ตัว TTS หรือว่า Trend Tunnel Strategy เนี่ยนะคะ เขาเนี่ยก็จะบอกจุดเข้าที่เป็นไปตามตลาดแนวโน้มของตลาด ตลาดที่เป็นเทรนด์ใครที่เป็นสาย เอส เอ็ม ซี เนี่ย เชื่อว่าเหมาะเลยนะ เพราะว่าเขาจะอ่านโครงสร้างของ เอส เอ็ม ซี นะคะ Market Structure อะไรอย่างนี้ แล้วก็เขาก็จะมีการบอก CHoCH CHoCH คืออะไร CHoCH ก็คือ change of character ก็คือการเปลี่ยนแนวโน้มของราคาหรือว่าเปลี่ยนกลับโครงสร้างของราคานะคะ แล้วเขาก็จะบอกการ บอส บี โอ เอส นะคะ ก็คือ break of structure การ break of structure เนี่ยก็คือการ break ของโครงสร้างเดิมไปเรื่อยๆ นั่นเองนะคะ โอเคสำอ๋อ แล้วเชอก็จะบอกว่าเขาก็จะเหมาะสำหรับสายสำหรับ run trend นะคะ ที่เป็น up trend แล้วก็ down trend จะเหมาะมากๆเลย เดี๋ยวเรามาดูหน้าตาของเขากันเลยนะคะว่าเป็นยังไงบ้าง อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของกราฟเปล่านะคะ เราก็จะมาติดเครื่องมือตรงนี้กันเลยนะคะ ปึ๊บ มาแล้ว อ่า เห็นไหมคะ เห็นไหมเอ่ย ว่าเขาเนี่ยก็จะบอก สัญญาณของเราอยู่ตรงนี้ short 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 เนี่ยก็คือ sell นะคะ ใช้แทนคำว่า sell เนาะ เนี่ยค่ะ เขาก็จะขึ้นบอกแบบนี้เลย เห็นไหม อ่า โอเค นี่ก็คือเส้น Tunnel Line นะคะ แล้วก็สังเกตดูดีๆ อ่า นี่คือ เขาก็จะบอก บี โอ เอส ก็คือ Boss Break of Structure นั่นเองนะคะ โอเค อ่า ตรงนี้ อ่า เห็นไหม พี่เห็นไหม อันนี้ก็จะเป็น CHoCH Change of Character นะคะ อ่า อยู่ตรงนี้ ซึ่งเขาจะเริ่มเปลี่ยนเทรนแล้ว เห็นไหมคะ เขาก็จะเริ่มเปลี่ยนจากเทรนสมมติอันนี้เป็น long ก็คือ buy เนาะ จากเทรนขาขึ้นก็จะเป็นเทรนขาลง อ่ะ โอเค ตามนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเชอก็จะมาบอกว่า เงื่อนไขการใช้งานของเขาเนี่ยเป็นยังไงนะคะ โอเค เชอขออธิบายสำหรับเทรนขาขึ้นก่อนนะคะ up trend เนาะ โอเค up trend เนี่ย พอเราเนี่ย พี่ๆลองสังเกตดูนะคะ กราฟเนี่ย จะเป็นสีฟ้าเห็นไหมคะ อ่า เราลองมาสังเกตเห็นไหมเอ่ย อันนี้คือเงื่อนไขการใช้งานในเทรนขาขึ้นนะคะ ก็กราฟเนี่ยก็จะเป็นสีฟ้า พี่สังเกตดูนะคะ แล้วก็ จะขึ้นสัญญาณว่า C long หรือว่า long เห็นไหมคะ อ่า แล้วเราเนี่ย ก็จะรอกราฟเนี่ยมาอยู่ใกล้เส้น Tunnel Line นะ แล้วขึ้นสัญญาณลองแล้วก็สามารถเข้าพิจารณาเข้าออเดอร์ได้เลย อ่ะ โอเค เชอก็จะมา อ่า ลองเข้าออเดอร์ให้พี่ๆดูนะคะ อือหือ เอาตรงไหนดีนะ เอาตรงนี้ โอเคไหมเอ่ย โอเคเนาะ เป็นเทรนขาขึ้นแล้วนะคะ เราลองมาพิจารณาเข้าออเดอร์กันเลย อุ๊ย เชอเบรกไม่ทันนะ ขอโทษค่ะ เอาใหม่เนาะ อ่ะ ตรงนี้ ปึ๊บ โอเค พิจารณาเข้าออเดอร์นะคะ ตรงนี้ขึ้นสัญญาณลองสอง สองสัญญาณเลยอะ โอเคนะคะ Sto ก็ oversold แล้วด้วย ก็น่า ก็สวยนะ เขากำลังจะงัดขึ้นนะคะ ขึ้นสัญญาณตรงนี้แล้วนะคะ เชอก็จะลองมาเข้าดู เข้าออเดอร์ดูนะคะ เหมือนเดิม ที พี หนึ่งพัน จุด เอส แอล หนึ่งร้อย เอ้ย ห้าร้อย จุดนะคะ ตรงนี้ โอเค เรามาดูกันดีกว่าว่า อ่า ว่าเขาจะไปไหมเอ่ย ออเดอร์แรกของเรานะคะ เริ่มเลย โอเค ที พี เรียบร้อยแล้วนะคะ หนึ่งพัน จุด ง่ายไหมเอ่ย Work นะ เชื่อว่า หนึ่งพัน จุดนะคะ เธอก็จะเอาไว้ตรงนี้ โอเค แล้วเราไปดูออเดอร์ที่สองกันเลยนะคะ โห ออเดอร์นี้ขึ้นอีกแล้ว อืม เขาไม่มาใกล้เส้น Tunnel Line เชอยังไม่พิจารณาออเดอร์เข้านะคะ โอเค ลองตรงนี้น่าสนใจ เพราะว่าเขาเนี่ยเข้ามาใกล้เส้น Tunnel Line แล้วนะคะ แล้วกราฟก็เป็นสีฟ้าด้วย โอเค เชอจะลองพิจารณาเข้าออเดอร์นี้นะคะ สวยเลย เนาะ สวยเลย โอเค เหมือนเดิมค่ะ เอส แอล ห้าร้อย ที พี หนึ่งพัน จุด ไปกันต่อ โอเค โอ้โห เห็นไหมคะ พี่เห็นไหมเอ่ย ที พี อีกแล้ว ที พี หนึ่งพัน จุดเลยนะคะ สายรันเทนนี่ต้องมีแล้วนะ เห็นไหม แล้วเขาก็จะบอกบอสให้เราด้วย ตรงนี้ break of structure ให้เราด้วยนะคะ ตรงนี้ ก็ตรงนี้ ก็คือเขาก็จะเบรกโครงสร้างไปเรื่อยๆนะคะ โอเค ออเดอร์ที่สองของเราเนี่ย ก็บวกไปแล้ว หนึ่งพัน จุดนะคะ เรามาดูออเดอร์ที่สามกันเลย เดี๋ยวกันนะ เชอขอคลิกตรงนี้ก่อน ไม่ใช่สิ โอเค ไปกันต่อเลยนะคะ ยังไม่มีสัญญาณใดๆเกิดขึ้นเลยนะคะ โอเค ตรงนี้เชอยังจะไม่พิจารณาเข้าออเดอร์เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่าเขามาอยู่ในเส้น Tunnel Line ตรงนี้เราก็ยังไม่เข้า เห็นไหมคะ ไปกันต่อ กันนะ อ่า เกิดการช็อคเกิดขึ้นแล้วนะคะ ตรงนี้เกิดการช็อคเกิดขึ้นแล้วนะคะ เราดู เราก็ไปกันต่อ อ่าฮะ โอเค เขากำลัง ตอนนี้ยัง ตอนนี้ยังไม่เปลี่ยนเทรนด์ใดๆทั้งสิ้นนะคะ ไปกันต่อ โอ้โห อยู่ไกลเลย ยังไม่ ยังไม่พิจารณาเข้าออเดอร์นะคะ ไปกันต่อ หืม อ๋อ แล้วสังเกตง่ายๆ ถ้าเขาจะเปลี่ยนเทรนเนี่ย กราฟจะเป็นสีเหลืองนะคะ แต่ตอนนี้ยังไม่เปลี่ยนเทรนนะคะ ไปกันต่อ อ่า เชอจะลองเข้าตรงนี้ เพราะว่าเขาอยู่ใกล้ๆนะคะ ใกล้ๆเส้น Tunnel Line แต่กราฟเขาก็เป็นสีฟ้า เชอจะลองเข้าพิจารณาเข้าออเดอร์นี้ดูนะคะ เอส แอล ห้าร้อยจุด ที พี หนึ่งพัน จุดเหมือนเดิมนะคะ โอเค เราไปดูกันต่อเลย โอเค เรียบร้อยแล้วนะคะ ถือว่าใช้ได้ <laughs> บวกมาอีกแล้ว หนึ่งพัน จุดนะคะ หืม แกก็ง่ายเกิน ประหยัดเวลาด้วยเนาะ ไปกันต่อค่ะ นี่ เรายังไม่เข้านะ เพราะเขาอะทะลุสัญญาณรองเนี้ยทะลุมาอยู่ใต้เส้น Tunnel เราก็ไม่เข้านะคะ เพราะไงก็โดน เพราะไม่ตรงเงื่อนไขด้วย ไปกันต่อ อันนี้น่าจะเป็นแบบนี้นะคะ อ่า เห็นไหมคะ เกิดการ เอ่อ เขาเรียกว่าจะเปลี่ยนเทรนแล้วนะ กราฟเป็นสีเหลือง ก็คือ sideway trend ที่เขาเนี่ยกำลังจะเปลี่ยนเทรนเป็นขาลง หรือว่า downtrend นั่นเองนะคะ โอเค ไปกันต่อ ตอนนี้เราก็จะมามองที่เห็นไหมคะ เกิด CHoCH แล้ว ตรงนี้เกิด CHoCH แล้วทุกคน เขาเนี่ยกำลังจะเปลี่ยนเทรนเป็น up จาก up trend เป็น down trend นะคะ โอเค โอเค ไปกันต่อ ถ้าเริ่มเปลี่ยนเป็นสีแดงเนี่ย เราก็จะไป โอเค เห็นไหมคะ อันนี้คือ อันนี้คืออะไรเอ่ย อันนี้ก็คือเขาเปลี่ยนเทรนแล้วนะคะ ซึ่งเป็น downtrend แล้วนะคะ เดี๋ยวเชอจะมาพิจารณาเข้าออเดอร์ดังนี้นะคะ downtrend เนี่ย กราฟต้องอยู่ใต้เส้น Tunnel Line แล้วกราฟก็ต้องเป็นสีแดง แล้วรอกราฟเด้งมาใกล้ๆเส้น Tunnel แล้วขึ้นสัญญาณ short C short เนี่ย เราก็สามารถพิจารณาเข้าออเดอร์ได้เลยนะคะ เชอจะก็จะเข้าออเดอร์นี้ ตรงตามเงื่อนไขของเราเป๊ะเลย โอเคนะคะ เอส แอล ห้าร้อย ที พี หนึ่งพัน จุด ตรงนี้นะคะ เราก็มาดูไปกันต่อ โอ้โห ที พี เรียบร้อยแล้วนะคะ อีก หนึ่งพัน จุด โอ้โห หนึ่งพัน จุดนี้เป็นเรื่องง่ายสำหรับคนที่จะเทรดเลยนะคะ ออเดอร์นี้ หนึ่งพัน จุดใน downtrend นะคะ ไปกันต่อโอเค เกิดการ BOS แล้วนะคะ แต่ก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะ ถ้ายังไม่มีสัญญาณเราก็ยังไม่เล่นนะคะ เกิดสัญญาณก็อยู่ใกล้ๆ ตรงนี้ อยู่ใกล้ๆเส้น Tunnel นะคะ กราฟก็ต้องเป็นสีแดงเห็นไหมคะ โอเค พิจารณาเข้าออเดอร์นี้ได้เลยนะคะ เอส แอล ห้าร้อย ที พี หนึ่งพัน จุดเหมือนเดิมนะคะ โอเค โอเค เห็นชัดๆเลยนะคะ ไปกันต่อ ติ๊งติ๊ง โอเค ที พี เรียบร้อยแล้ว หนึ่งพัน จุดนะคะ เรายังไม่มีไม้ที่แพ้เลยนะเนี่ย เพราะว่าเราจะต้องพิจารณาเข้าออเดอร์ตามที่เรากำหนดมาให้นะคะ ไปที่ไม้ต่อไปเลย ออเดอร์ต่อไปเลยนะคะ ยังไม่มีสัญญาณขึ้นนะคะ เกิดการบอสเรื่อยๆเลยนะคะ โอเค เรามา โอเค อันนี้เขาอยู่ไกลจังเลยอะ เชยยังไม่เล่นนะคะ เพราะว่าเขายังไม่เด้งมาใกล้เส้น Tunnel Line เชยยังไม่เล่นนะคะ แป๊บนึงนะ โอเค เรามาดูกันเลยโอ้โห อยู่ข้างล่างนี้ ฉันก็นึกว่าหายไปไหน โอเคค่ะ อันนี้ก็ยังไม่ ยังไม่ อ่า ยังไม่ใกล้เส้น แต่เราจะลองเข้าออเดอร์ไหมคะ เพราะว่ามันขึ้นสัญญาณ อ่ะ เชอจะลองเข้าดูนะคะ เชอจะลองเข้าออเดอร์ตรงนี้ โอเคนะคะ ไปกันต่อ โอเค ที พี เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ หนึ่งพัน จุด โอ้โห เรายังไม่มีไม้ที่แพ้เลยนะทุกคน เดี๋ยวเชอลองมายกตัวอย่างให้ดูอีกนะคะ ไปกันต่อ โอเค ตรงนี้ ถือว่าเด้งมาใกล้อยู่นะคะ ขออนุญาตตัดแป๊บนึงนะ โอเค ตรงนี้ ใกล้ๆกันเลย อันนี้ ที พี ไปแล้วเนาะ หนึ่งพัน จุดนะคะ ตรงนี้ ก็ ก็เข้านะ เข้าเงื่อนไขนะ ฉันจะลองเข้าดูเพราะว่าสัญญาณขึ้นตรงนี้นะคะ แล้วก็เขาก็มาใกล้เส้น ทูน่าไลน์ด้วย อ่า ลองดูนะคะ โอ้โห ออเดอร์นี้ โดน เอส แอล นะคะ ติดลบไป ห้าร้อย นะคะ อ่า โอเค ออเดอร์นี้ติดลบไป ห้าร้อย นะคะ เราลองมาดูอีกสักออเดอร์หนึ่งไหมคะ เนาะยังไม่เข้าเงื่อนไขนะ แต่ก็ลง แต่เชอก็ยังไม่เล่นนะคะ เราก็ยังไม่เข้าเพราะว่า ก็ยัง ก็ยังไม่มีอะไรให้เข้าออเดอร์ได้นะคะ โอเค อ่ะ เรามาดูไม้นี้ ขึ้นช็อตเราก็อยู่ใกล้ๆนะคะ เส้น tunnel อ่า เธอจะเข้าไม้นี้ เหมือนเดิมนะคะ เอส แอล ห้าร้อย ที พี หนึ่งพัน จุด โอเค ไปกันต่อ โอเค บวก หนึ่งพัน จุดอีกแล้วนะคะ โอเค โอเค มาดูบทสรุปกันเลยนะคะ ที่เราลองเข้าออเดอร์ตามเครื่องมือนะ ตอนนี้เราบวกไปแล้วนะคะ ทั้งหมดเรามี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก โอเค เจ็ด แปด แปด ออเดอร์นะคะ ตอนนี้เรามีที่ แปด ออเดอร์เลย เดี๋ยวเชอก็ แปด ออเดอร์เนี่ย เราบวกเท่าไหร่แล้วเรา เอส แอล เท่าไหร่นะคะ หนึ่ง สองพันจุดแล้ว สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ออเดอร์เราบวกไปแล้ว เรา ที พี ไปแล้วนะคะ เรา ที พี ไปแล้ว ทั้งหมด <laughs> ขอดูอีกรอบหนึ่งนะคะ เดี๋ยวนะ แต่เชอรู้ว่า เอส แอล เนี่ย มีอยู่ แบบห้าร้อย ที พี ก็จะอยู่ที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดพันจุดเลยนะคะ โอ้โห สายรันเทรนของเรานี่ใช้ย่อยเลยนะ บวกไปแล้ว ที พี อยู่ที่ โอ้โห เจ็ดพันจุดเลย เดี๋ยวนะ เชอลืมอีกแล้วอ่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดพันจุด โอเค บวกไปแล้วนะคะ เจ็ดพันจุด โอ้ my god โอ้โห ว่าแล้วทำไมถึงลืม คือบวกเยอะจัดอะ ทุกคน สรุปว่า เราเนี่ยได้กำไรไปแล้ว หกพันห้าร้อย จุด นั่นเองค่ะ โอ้โห เยอะไหมคะ เยอะนะ work work ด้วยนะ อ่า ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจเครื่องมือ TTS หรือว่า Ten Channel Strategy เนี่ย ให้จิ้มลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลยนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ เดี๋ยวเชอจะแปะลิงก์ใต้ description นี้ให้นะคะ เดี๋ยวเชอจะเป็นคนสอนติดตั้ง ถ้าใครติดตั้งไม่เป็น ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เชอด้วยนะคะ ในช่อง Eve and Gold แล้วเราเจอกันใหม่ อี พี หน้าค่ะ บ๊ายบาย